แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ โดยนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย ถ้าเราต้องการคนมีฝีมือ มีความสามารถ ที่จะเข้าสู่กระบวนการออกกฎหมาย เพื่ออุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา เราจะไปหาได้ที่ไหน ทางเลือกที่หนึ่ง ผู้แทนราษฎรของเรา ซึ่งอยู่ในกระบวนการออกกฎหมายโดยตรง เป็นชาวพุทธเป็นส่วนมาก ว่ากันตามหลักแล้ว ท่านเหล่านั้นควรจะเป็นกำลังหลักของพระพุทธศาสนา แต่ตามข้อเท็จจริงแล้ว ผู้แทนราษฎรของเราทำงานเพื่อกระเป๋าตัวเองและพวกพ้องเป็นส่วนมาก คิดถึงประโยชน์ของพระศาสนาน้อยที่สุด หรือพูดกันตามจริงก็คือไม่ได้คิดถึงเลย ความคิดที่จะออกกฎหมายเพื่ออุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาจึงไม่มี แต่จะตัดท่านเหล่านั้นทิ้งไปก็คงไม่ใช่วิธีที่ฉลาดนัก ผมว่าเรายังเข้าไม่ถูกช่อง ลองไม่ถูกทางมากกว่า วิธีที่สอง ชาวพุทธส่วนหนึ่ง ซึ่งมีรากฐานไปจากวัด มีความพยายามที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยการตั้งพรรคการเมือง ตามทฤษฎีที่ว่า ต้องมีคนของเราเข้าไปนั่งในสภา จึงจะมีโอกาสเสนอกฎหมายเพื่ออุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาได้ แต่การดำเนินการทางการเมืองของท่านเหล่านั้น ก็อุปมาได้กับเด็กอนุบาล เมื่อเทียบกับนักการเมืองอาชีพ อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพในด้านนี้อยู่แล้ว แต่ควรให้กำลังใจกันต่อไป วิธีที่สาม ที่น่าสังเกตก็คือคณะสงฆ์ คณะสงฆ์เป็นคณะที่มีพลังทางสังคมมากๆ แต่ท่านก็ไม่ช่วย ไม่ขยับอะไรทั้งสิ้น ท่านปล่อยให้มีพระภิกษุสามเณรประพฤติเลอะเทอะ เป็นข่าวเสื่อมเสียอยู่เนืองๆ แบบนั้นท่านทำ แต่จะให้พระภิกษุสามเณรลงมาช่วยหนุนคนวัดเข้าสภา ท่านไม่ทำ อ้างว่าจะเป็นการเสื่อมเสีย สรุปก็คือในกระบวนการก่อออกกฎหมายเพื่ออุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา เราไม่มีกำลังสนับสนุน และไม่ได้เตรียมกำลังไว้สนับสนุนด้วยประการใดๆเลย นี่คือความประมาทและขาดวิสัยทัศน์อย่างแท้จริง เราเสวยบุญเก่ากันเพลิน จนลืมสร้างบุญใหม่ ผมเชื่อว่า วันเวลาที่จะหมดบุญกำลังใกล้เข้ามา แต่เราก็ยังไม่รู้สึกตัว สังเกตได้จากไม่มีผู้บริหารการพระศาสนา การระดับไหนเตรียมตัว หรือแม้แต่ไหวตัวใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นการเตรียมอพยพเอาพระพุทธศาสนาไปไว้ที่ดินแดนอื่น ซึ่งได้ทำกันมาก่อนแล้วค่อนข้างนานพอสมควร ถ้าเป็นยุทธสงคราม ก็ดูท่าทีว่าเรากำลังเตรียมที่จะทิ้งค่ายกันแล้ว การมีที่ใหม่ทำให้ความตั้งใจที่จะรักษาที่มั่นแผ่วลง คนที่คิดว่าเราถอยไม่ได้อีกแล้วไม่ทราบว่ายังเหลืออยู่อีกกี่คนตอนนี้ พระพุทธศาสนาในเมืองไทยยังไม่ล่มสลายวันนี้พรุ่งนี้หรอกครับ อย่าเพิ่งตกใจ เรายังมีเวลาคิดอ่านรักษาที่มั่นแห่งนี้ได้ทันอยู่ แต่ต้องเลิกประมาทและต้องมีอุดมคติ มีอุดมการณ์ที่เรียกกันเป็นคำรวมว่ามีความคิด ผมมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่หน่อยหนึ่ง นั่นคือมหาวิทยาลัยสงฆ์ มจร และมมร สมัยเป็นพระหนุ่มเณรน้อยอยู่ในยุคสมัยที่พระเณรถูกมองอย่างดูถูก โดยเฉพาะจากคนรุ่นใหม่ที่ได้รับการศึกษาอย่างใหม่จากเมืองฝรั่ง คนพวกนั้นมองพระเณรว่าเป็นพวกโง่โง่เซ่อเซ่อ เป็นตัวตลก ไม่ทันโลก โดยเฉพาะโลกศิวิไลซ์แบบตะวันตกที่เขาไปชุบตัวมา คำดูถูกว่าพวกไม่ทันโลกเนี้ย ผมนับถือท่านอาจารย์นาวาเอกทันนพ ผิวเผือก อดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กองทัพเรือ ท่านตอกกลับ หรือตอกหน้า คนจำพวกนั้นไปว่า โลกไหนเหรอ ที่คุณว่าพวกผมไม่ทันโลกน่ะ โลกไหน คุณว่าผมไม่ทันโลกของคุณ คุณเองก็ไม่ทันโลกของพวกผม พวกนั้นไม่กล้าดูถูกอีกเลย แต่ที่ทำให้สังคมไม่กล้าดูถูก พระเณรได้เด็ดขาดก็คือ มจร และมมร สถาบันทั้งสองแห่งนี้ทำให้พระภิกษุสามเณรมีความรู้ทัดเทียมกับพวกหัวสมัยใหม่ ในความรู้สึกของผมในเวลานั้น มจร มมร เป็นความหวังของคณะสงฆ์ในการที่จะสร้างพระเณรรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ทันโลกที่เคยถูกดูถูกว่าไม่ทัน เป็นความหวังของพระศาสนาในฐานะผู้ที่จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนแทนพระเณรรุ่นเก่า แต่ณวันนี้ผมรู้สึกค่อนข้างผิดหวัง เพราะเห็นว่ามจร มมร กำลังแล่นไปผิดท่า วัตถุประสงค์เดิมของสถาบันทั้งสองแห่งนี้ก็คือ สร้างพระภิกษุสามเณรที่มีความรู้ทัดเทียมกับชาวโลก แต่ณเวลานี้ มจร มมร กำลังสร้างผู้มีความรู้เหมือนชาวโลกที่เป็นพระภิกษุสามเณร พูดให้ชัดกว่านี้ก็ได้ เวลานี้มจร กับมมร กำลังผลิตคนที่มีความรู้เหมือนชาวโลกส่งให้สังคม แต่ไม่ได้ผลิตพระภิกษุสามเณรที่มีความรู้ทัดเทียมกับชาวโลกส่งให้พระศาสนา ชาวมจร มมร ใจเย็นนะครับ อ่า อย่าเพิ่งเอ๊ะหรือบ้าใส่กระผม ความหมายในคำพูดของกระผมก็คือ มหาวิทยาลัยทางโลกเขาผลิตคนชนิดไรให้สังคม มจร และมมร ก็ผลิตคนชนิดเช่นนั้นให้สังคม อาจจะพิเศษหน่อยตรงที่ผลิตในบรรยากาศของศาสนา แต่ปลายทางก็คือส่งออกสู่สังคมเหมือนเขานั่นเอง เพราะเป็นสินค้าตัวเดียวกัน แต่มจร และมมร ไม่ได้ผลิตกำลังพล ศัพท์ทางทหาร ที่พระศาสนาต้องการส่งให้พระศาสนา ตรงนี้คือสิ่งที่กระผมต้องการจะสื่อ ที่กระผมบอกว่า มองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ ก็มองเห็นจากจุดนี้เอง ฟังเรื่อง ฟังเรื่องเทียบนะขอรับ กองทัพบก มีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า กองทัพเรือ มีโรงเรียนนายเรือ กองทัพอากาศ มีโรงเรียนนายเรืออากาศ สถาบันทั้งสามแห่งนี้ ผลิตกำลังพลที่กองทัพต้องการส่งให้กองทัพ นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเหล่านี้ ออกไปเป็นนายทหารสัญญาบัตร เข้าสู่สายงานต่างๆในกองทัพ ทำหน้าที่ขับเคลื่อนกองทัพไปสู่เป้าหมายที่กำหนด จะป้องกันประเทศหรือจะพัฒนาประเทศ ก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเป็นกำลังพลที่มีคุณภาพเต็มตามมาตรฐาน มจร และมมร ทำหน้าที่ผลิตกำลังพล ส่งให้พระศาสนาแบบกันเดียว แบบเดียวกันนี้หรือเปล่า เปล่าเลย แต่ผลิตส่งให้สังคม ซึ่งก็เป็นเรื่องดีไม่ได้เสียหายอะไรเลย แต่พระศาสนาได้ประโยชน์จากมจร มมร น้อยอย่างยิ่ง ถ้ามจรและมมรจะกรุณาทบทวนบทบทบาทเสียใหม่ แน่นอนควรจะต้องเป็นการทบทวนอย่างขนาดใหญ่ อาจถึงระดับ re-engineering กันเลย นั่นคือแทนที่จะผลิตพระเณรที่มีความรู้เหมือนทางโลกส่งให้สังคม ก็หันมาผลิตพระเณรที่มีความรู้ความสามารถ ตามที่พระศาสนาต้องการส่งให้พระศาสนา จะยังคงผลิตส่งให้สังคมต่อไปก็ได้ แต่ควรหันมาเน้นหนัก ผลิตส่งให้พระศาสนา คำว่าส่งให้พระศาสนาในที่นี้ ต้องไม่ใช่เหตุผลแบบที่เราที่เรามักจะแก้ต่างแทนให้กัน คือเรามักจะอธิบายว่าผลผลิตของมจรและมมรแม้จะส่งออกสู่สังคม แต่บุคคลเหล่านั้นก็ย่อมเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม เป็นอย่างที่ว่า อยู่ก็เป็นสีพระศาสนา ลาสิกขาก็เป็นสีสังคม นั่นเท่ากับเป็นกำลังของพระศาสนาอยู่แล้วในตัว ไม่เอาเหตุผลแบบนี้ครับ ต้องเป็นการผลิตกำลังพลที่พระศาสนาต้องการแล้วส่งให้พระศาสนาโดยตรง ตัวอย่างเช่น คณะสงฆ์ต้องการเจ้าคณะอำเภอห้าร้อยรูป มีความรู้ความสามารถเต็มตามมาตรฐาน พระสังฆาธิการที่มีคุณภาพ คณะสงฆ์แจ้งความต้องการนี้ไปยังมจรและมมร มจรและมมรรับนโยบายไปวางแผนผลิต สี่ ปี หรือ ห้า ปี จบการศึกษา ส่งผลผลิตให้คณะสงฆ์ คณะสงฆ์บรรจุศัพท์ทางราชการ ผู้จบการศึกษาเหล่านี้ลงในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ จบภารกิจของมจร มมร เฉพาะงานผลิตเจ้าคณะอำเภอ ผลิตกำลังพลสายไหนอีกก็ว่ากันไปอีก แบบนี้ครับ คือพันธกิจของมจรและมมร แบบที่จับเอาเจ้าคณะพระสังฆาธิการเก่าๆเดิมๆมาเข้าหลักสูตรพักหนึ่ง ให้ประกาศนียบัตรแล้วกลับไปเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการด้วยบุคลิกเดิมเลิกกันที ทำได้หรือไม่ แน่นอนผู้ที่จะทำงานนี้ได้ต้องมีทุนสำคัญคืออุดมคติ อุดมการณ์ อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้พระศาสนา เราเป็นอย่างนั้นกันได้หรือเปล่า เราตั้งมจรและมมรขึ้นมาเพื่อจะเป็นเหมือนเขา หรือว่าเรายังคงเป็นเราแต่เป็นเราที่มีความรู้ทัดเทียมเขา ตรงนี้แหละจะเป็นการทดสอบ หรือวัดกัน หรือหรือวัดกึ๋นกันล่ะ แต่ถ้าเกิดมีคนลุกขึ้นมาบอกว่าโอ๊ย ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เราเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ จะจัดการเรียนการสอนอะไรอย่างอย่างไรตามใจชอบไม่ได้ รัฐต้องไฟเขียวเราจึงจะทำได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็กรรมของพระศาสนา แล้วถ้าผู้ได้อำนาจรัฐเป็นคนละฝ่ายกับพระพุทธศาสนาด้วยแล้วก็ คราวนี้กรรมไม่ต้องแบกันละ เราตั้งมหาวิทยาลัยของเราขึ้นมาแทบล้มประดาตาย แต่ไปไปมามาเอาไปยกให้รัฐเฉยเลย แต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่ว่า เรายังมีอำนาจ มีสิทธิ์ขาดโดยสมบูรณ์ จะจัดการเรียนการสอนอะไรอย่างไรขึ้นอยู่กับเรา รัฐมีหน้าที่อนุมัติตามเรา และสนับสนุนเราลูกเดียว ไม่มีอำนาจขัดขวาง ถ้าเป็นอย่างนี้ แสงสว่างปลายอุโมงค์ก็ยังพอมีความหวัง ถ้าอำนาจสิทธิ์ขาดเป็นของเราอย่างที่ว่า คราวนี้สมสมมุติว่าอ่าไม่ต้องสมมุติก็ได้ เพราะเป็นเรื่องจริง พระศาสนาต้องการกำลังพลที่จะส่งเข้าสู่กระบวนการออกกฎหมาย เพื่ออุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา มจร และมมร ก็รับนโยบายมาศึกษาวิจัยสิครับว่าจะวางแผนผลิตอย่างไร เริ่มจากจะได้คนมาจากแหล่งไหน กำลังพลทุกสายงานที่มจร และมมร จะผลิตส่งให้พระศาสนาต้องมีแหล่งที่มา ไม่ใช่นั่งรอให้มาให้มาเองตามบุญตามกรรม ตามศรัทธาอย่างในอดีต ความจริงวิธีการอย่างนี้ศาสนาคริสต์เขาทำมานานแล้ว เขามีแหล่งผลิตบาทหลวง แหล่งผลิตผู้เตรียมตัวเป็นบาทหลวงต่อเนื่องยาวนาน ไม่ได้นั่งรอให้พระเจ้าส่งลงมาให้เหมือนเรา ของเราแล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่ศรัทธาจะชักนำมา ตั้งใจบวชหน้าไฟแค่เจ็ดวัน แต่อยู่มาจนได้เป็นสมเด็จก็บุญชักมา กำลังพลของเราล้วนได้มาตามบุญตามกรรมแบบนี้ทั้งสิ้น ที่จะได้มาด้วยการตั้งใจสร้างตั้งใจผลิตพูดได้ว่าไม่มี แล้วเราก็บอกกันว่าถ้าไม่ใช่บุญของเรา ทำยังไงเขาก็ไม่มา แต่ถ้าเป็นบุญของเราถึงเวลาเขาก็มาเอง แล้วเราก็นั่งรอบุญกันต่อไป ราวกับว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา ทรงสอนให้ทำอย่างนี้ ระบบรอบุญมาเองต้องเลิกนะครับ ไม่งั้นเราหมดตัว ต้องเริ่มระบบสร้างทายาท และต้องทำอย่างเป็นหน้าหน้าที่เป็นงานหลักของพวกเรา ผมนึกถึงวัดที่ระดมพระเณรมาอยู่มาเรียนบาลีได้เป็นร้อยร้อยอย่างวัดโมลีโลกยาราม ท่านทำได้ยังไง พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสท่านบริหารจัดการเองด้วยบุคลิกส่วนตัว ด้วยความสามารถส่วนตัวล้วนๆ คณะสงฆ์ไม่ได้ช่วยเลยแม้แต่บาทเดียว ได้แต่นั่งมอง ถ้ากระผมเข้าใจผิดกราบขอประทานอภัย การหาคนสร้างคนเตรียมคน เพื่อรับช่วงสืบทอดงานพระศาสนา เป็นงานที่ผู้บริหารการพระศาสนาของเราไม่เคยคิดที่จะทำ ปล่อยให้แต่ละวัดทำกันไปแล้ว แล้วแต่ใครจะคิด ต้องตื่นได้แล้วนะขอรับ ไม่งั้นเราหมดตัวแน่ ขอแทรกเรื่องที่ได้ฟังมา เท็จจริงไม่รับรอง โปรดฟังไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้น มีผู้บอกว่า สามเณรที่เราเห็นมาเรียนนักธรรมบาลีอยู่ตามสำนักต่างๆ ที่เจ้าอาวาส เจ้าสำนักท่านเอาใจใส่บริหารจัดการขึ้นมานั้น กว่าจะเอามาบวชได้ไม่ใช่ได้มาฟรีๆ ทางบ้านทางครอบครัวเรียกร้องค่าตอบแทนเป็นรายปี ปีละหลายเงิน เอาลูกฉันไปบวช ต้องจ่ายให้ฉัน เหมือนกับจะอธิบายว่าถ้าลูกอยู่บ้านยังจะได้ใช้งาน ทำงานหาเงินได้ เมื่อเอาไปบวชก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ปีละเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะตกลงกัน เมื่อก่อนขายได้แต่ลูกสาว เดี๋ยวนี้ลูกชายก็ขายได้ ถ้าเรื่องเช่นนี้เป็นความจริงก็ต้องนับว่าเป็นกรรมอีกอย่างหนึ่งของพระศาสนา ใครจะคิดอ่านประการใดก็จงเร่งคิดกันเข้าเถิด อย่างไรก็ตาม ผมนึกถึงเรื่องพระนาคเสนในคัมภีร์มิลินทปัญหา พระนาคเสนเป็นลูกของตระกูลที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ไม่นับถือเฉยๆ แต่ออกจะมีท่าทีเป็นปฏิปักษ์เอาด้วย คณะสงฆ์ในเวลาโน้นลงทัณฑกรรม พระเถระรูปหนึ่ง ที่ไม่มาประชุมด้วยกิจของสงฆ์ โดยการสั่งให้ไปเอาตัวเด็กคนนั้นมาบวช ใช้วิธีการอะไรอย่างไรก็เชิญตามสบาย เอาเด็ก ซึ่งตอนนั้นดูเหมือนจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำ มาบวชให้จงได้ก็แล้วกัน ทำสำเร็จจึงจะพ้นโทษ พระเถระที่ถูกสงฆ์ลงทัณฑกรรมใช้ความพยายามและอดทนอย่างยิ่งยวด เฉพาะไปยืนบิณฑบาตที่ประตูบ้านนั้นโดยไม่มีใครใส่บาตรเลยใช้เวลาถึงเจ็ดปี ในที่สุดท่านก็เอาตัวเด็กคนนั้นมาบวชได้สำเร็จ โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่แดงเดียว ซึ่งต่อมาเด็กคนนั้นคือพระนาคเสน ก็ได้เป็นกำลังสำคัญรักษาพระศาสนาจากการข่มขี่ของพระยามิลิน กษัตริย์นอกศาสนาที่เป็นปฏิปักษ์กับพระพุทธศาสนาอย่างร้ายกาจไว้ได้ ทำให้พระยามิลินเปลี่ยนใจหันมานับถือพระพุทธศาสนาถึงกับออกบวชในบั้นปลายแห่งพระชนชีพ เป็นการลงทุนทำงานที่สุดคุ้ม เราต้องทำงานแบบนี้กันแล้วนะครับ ขอพูดซ้ำคำเดิม ไม่งั้นเราหมดตัวแน่ ตรงนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่ท้าทายความสามารถ และท้าทายศรัทธาว่าใครบ้างที่อุทิศชีวิตให้พระศาสนา และใครบ้าง ที่เพียงอาศัยพระศาสนาทุกอย่างล้วนวัดกึ๋นของพวกเราได้ทั้งนั้น โดยเฉพาะบรรดาท่านที่มีหน้าที่มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับต่างๆ อยู่ในมจรและมมรเวลานี้ พิสูจน์ว่าท่านสามารถทำงานทำหน้าที่รับใช้พระศาสนาได้จริง และทำได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย หรือว่าที่แท้แล้วท่านก็เป็นเหมือนข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ คนหนึ่ง ในสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปของรัฐ เพียงแต่แต่งเครื่องแบบต่างกันเท่านั้น กระผมไม่ได้พูดแรง แต่ต้องการให้คิดกันแรงๆ เพราะงานเช่นนี้คิดเบาๆทำไม่สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม ขอแค่ให้มีความคิดอยู่บ้างก็เอาเถอะ เบาหรือแรงค่อยมาปรับกันทีหลังได้ เกรงแต่ว่าแค่คิดก็ยังไม่มี ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น แสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ผมเห็นก็เป็นแค่ภาพลวงตา นาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสอง วินาที ขอบคุณและสวัสดีค่ะ